สวัสดีทุกคนก็อยู่ในเกมยอดฮิตในตอนนี้นะ วันนี้ก็จะมาแจกแบบของ ทุกอย่างที่โดนล็อก พวก ชุดหรือว่า skin หรือว่าหน้ากากนะครับ หรือว่าสัตว์เลี้ยงนะทุกคนให้ไปทำตามเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะทำไง ก่อนจะไปดูวิธีทำนะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอเคนะคุณดู ก็ กด ใต้ลิงก์มานะ มันก็จะเป็นหน้านี้นะคุณดู แล้วให้เรากด ตรงรูปโหลดตรงนี้ กดโหลดไปเลย กดโหลดไปเลยนะคุณดู โหลดด้วยอะไรก็ได้โหลดมา ก็รอให้มันโหลดเสร็จ เราก็จะได้มาแบบนี้นะ ก็จะโหลดเสร็จใช่ไหม รอให้โหลดเสร็จนะคุณดู โหลดเสร็จแล้วให้เข้าไปที่ไฟล์นะคุณดู แล้วให้ไปที่ ดาวน์โหลดนะคุณดู ดาวน์โหลด แล้วก็ ให้เลื่อนหา ไฟล์ที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ ก็ให้เรากดเข้าไฟล์ตรงที่เราโหลดเสร็จแล้วลองดู ให้เรากดแยกนะ กดแยก ให้เราคัดลอกไปเลยนะ ให้เราคัดลอกไป คัดลอก คัดลอก คัดลอกมา My Android Data แล้วให้เรากด วางตรงนี้เลยลองดู กดวาง กดวางเลย เสร็จแล้วให้ ลองไปเช็คในเกมดูนะครับว่าได้หรือเปล่า นี่ลองดู ได้ละ มาละ